สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เลดี้พามากินหมูเต๊ะค่ะ ค่ะ ทุกมื้อนี้ก็มีโควิดเด้อค่ะเด้อ ทุกคนก็ดูแลเจ้าของให้ดี อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ห้อง จั่งซั้นล่ะค่ะ เลดี้ก็อยู่จั่งซั้นล่ะ บ่เว้าหลายค่ะทุกคน มากินหมูเต๊ะกับเลดี้ค่ะ อันนี้คือน้องกระติ๊บเพิ่นเด้อค่ะ เนี่ย เพิ่นเป็นหมู่เลดี้มาโดนแล้ว อยู่นำกันแบบนี้ล่ะ อ่ะค่ะ มากินเลยค่ะทุกคน หมูเต๊ะ หอมหอมเลยค่ะทุกคน หอมอีหลี ไม่ได้ฝากบ้างของนางเลยค่ะ ขออนุญาตทุกคน มีเสียงรบกวนไงค่ะ ทุกคนก็เฝ้าบ้าน ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ แบบว่าเลดี้อยู่ห้อง มันก็มีเสียงแหน่ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเลดี้ก็ไปทำงานละ ก็ใกล้ๆ นะ เลดี้ย่างไป ทุกคนเขาก็อยู่บ้านนะ ก็หาแนวเฮ็ดนั่นอันนี้ มันก็มีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อย น้ำจิ้มก็ข้นๆ เลย หอม แบบมันแล้ว แซ่บอีหลีทุกคน ฝนก็ตกนำเลยค่ะครึ้มๆ หมอเลยอยู่ คือคนอยากงาน มันติด จิ้มมันจะเข้มข้น กินข้าวจะอยู่บ้านเท่านะ เรียกกินไก่ใหม่ละ5 บาท ไม่แม่นทุกคนใหม่ละ2 บาท โอเค ไม่เกี่ยว ใหม่ละ2 บาทแล้วอยู่กับท่านอยู่เด้ ก็มาใหม่ละ5 บาท ขั้นแป๊บนึงเผื่อกับเดือน5 บาทไปเลย แบบว่า แม่ค้ามาขายนะ ในตลาดได้ แล่นฮอดบ้าน เมื่อซุมื้อนี้มีแต่10 บาทไปแล้ว กินกันหน่อย5 บาท 2 บาทก็มี แต่ก็แซ่บแซ่บเด้ทุกคน ดีใจว่าซั่น ได้กิน ปิ้งไก่ แซ่บค่ะ หอม ฝนตกก็ คิดฮอดบ้านนะทุกคน ไปไสบ่ได้ เขาอยากให้เฝ้าบ้าน เฝ้าห้อง ย่างไปทำงานนิดๆหน่อยๆก็พอ กลับมาค่ำมาก็กลับ มานอน ฝากวางไว้เนี่ย ค่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้เลดี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อทุกคน ไปไสมาไสก็ใส่แมสค่ะ พกแอลกอฮอล์เลดี้ก็พกตลอดค่ะ บ่ว่าเราสิย่างไปเฮ็ดงาน เพราะว่าเลดี้เฮ็ดงานอยู่แถวใกล้ๆนี่ค่ะ เลดี้ก็ลาย่างออกจากห้องก็พอไปถึงที่ทำงานก็ล้างเท้าล้างหยังเด้อค่ะ เข้าไปในที่ทำงานแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ใส่แมสตลอดนะคะทุกคน มื้อนี้ก็เลดี้ก็ขอฝากช่องนำแหน่ค่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ กดติดตามให้เลดี้ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อ ติดตามรับชมคลิปเลดี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ